การพัฒนาผลการเรียนรู้ด้านคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับหลักกฎหมายตั๋วเงินและบัญชีเดินสะพัด เสนอ อาจารย์ธนวัฒน์ พิสิทธิ์จินดา การใช้กฎหมายลักษณะตั๋วเงินและบัญชีเดินสะพัดเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรมจริยธรรม ความเสียสละ และความซื่อสัตย์สุจริต สอง ความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม สาม ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคมค่ะ ค่ะและในหัวข้อที่หนึ่งคือ ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรมจริยธรรม ความเสียสละและซื่อสัตย์สุจริต คุณธรรมคือ ความดีงามที่ถูกปลูกฝังในจิตใจจนเกิดสำนึกที่ดี มีความกตัญญู จริยธรรมคือการประพฤติปฏิบัติตามความดีงามแห่งคุณธรรมนั้น การเสียสละหมายถึง การเสียประโยชน์ส่วนตนเพื่อผู้อื่นหรือสังคม โดยได้รับประโยชน์จากการกระทำของตน ความซื่อสัตย์หมายถึง แง่มุมหนึ่งของศีลธรรมแสดงถึงคุณลักษณะทางบวก และคุณธรรม เช่น ความซื่อสัตย์สุจริต ความจริงใจ ความตรงไปตรงมา พร้อมด้วยความประพฤติตลอดจนการงดเว้นการโกหก การคดโกง หรือการลักขโมยยิ่งไปกว่านั้น ความซื่อสัตย์ยังหมายความว่าความไว้วางใจ ความภักดี ความเป็นธรรม และความบริสุทธิ์ใจอีกด้วยค่ะ บทกฎหมายที่จะยกมาปรับใช้ได้แก่มาตรา เก้าศูนย์สี่ บัญญัติว่า อันผู้ทรงนั้นหมายความว่าบุคคลที่มีตั๋วเงินไว้ในครอบครอง โดยฐานเป็นผู้รับเงินหรือผู้รับสลักหลัง ถ้าเป็นตั๋วเงินสั่งจ่ายให้แก่ผู้ถือก็นับว่าเป็นผู้ทรงเหมือนกัน จากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เก้าศูนย์สี่ ที่ยกมานี้เกี่ยวข้องกับในหัวข้อ ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรมจริยธรรม ความเสียสละและความซื่อสัตย์สุจริต คือการจะเป็นผู้ทรงตั๋วนั้น ต้องครอบครองตั๋วไว้โดยความสุจริต และตั๋วที่จะได้รับมาต้องไม่ขาดสาย ดังนั้นบุคคลที่ได้รับตั๋วเงินมา ต้องตระหนักถึงคุณธรรมจริยธรรม และความซื่อสัตย์สุจริตในการรับและครอบครองตั๋วด้วยค่ะ ในหัวข้อที่สอง ความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ความมีวินัยคือ ระเบียบกฎเกณฑ์ข้อบังคับสำหรับควบคุมความประพฤติทางกาย วาจาใจของคนในสังคมให้เรียบร้อยดีงาม ความรับผิดชอบต่อตนเองคือ การรับรู้ฐานะและบทบาทของตนที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม ซึ่งจะต้องดำรงตนอยู่ในสภาพที่ช่วยเหลือตนเองได้ โดยบุคคลจะควรวิเคราะห์และแยกแยะว่าสิ่งไหนถูกหรือผิด เหมาะสมหรือไม่ และมีความสามารถที่จะเลือกตัดสินใจในการที่ยอมรับของสังคม บทกฎหมายที่จะยกมาปรับใช้ได้แก่มาตรา เก้าศูนย์หนึ่ง ถ้าบุคคลใดลงลายมือชื่อของตนเองในตั๋วเงิน และมิได้เขียนแถลงว่ากระทำแทนบุคคลอื่นอีกคนหนึ่งไซร้ ท่านว่าบุคคลนั้นย่อมเป็นผู้รับความผิดในตั๋วเงินนั้น ค่ะและจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เก้าศูนย์หนึ่ง ที่ยกมานี้ เกี่ยวข้องกับในหัวข้อ ความมีวินัยตรงต่อเวลา และความรับผิดชอบต่อตนเอง และสังคม ซึ่งการลงลายมือชื่อในตั๋วเงินต้องรับผิดตามเนื้อความในตั๋ว เว้นแต่ได้ระบุไว้ว่าใครทำแทน ผู้ที่ต้องรับผิดคือ ผู้ที่ถูกระบุว่าถูกทำแทน เช่น นายดำลงลายมือชื่อดำในตั๋ว โดยระบุว่าทำแทนแดง ผู้ที่ต้องรับผิดเป็นไปตามหลักตัวแทน ดังนั้น ทำตามระเบียบของกฎหมายที่ได้บัญญัติขึ้นและรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำค่ะ ค่ะและในหัวข้อที่สาม ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคมค่ะ ความมีภาวะเป็นผู้นำที่ดี ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล นำพาผู้พูดให้ก้าวไปข้างหน้า และสร้างความร่วมมือให้ทุกคนสามารถบรรลุเป้าหมาย สู่ความสำเร็จได้ ความมีภาวะเป็นผู้ตาม คือสามารถปฏิบัติงานได้ รับมอบหมายจากผู้นำให้บรรลุผลสำเร็จ ร่วมมือช่วยเหลือและสนับสนุนผู้นำ รวมทั้งไม่คัดค้านและปฏิปักษ์ต่อผู้นำ เพื่อให้ผู้นำสามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น อาจช่วยเปิดมุมมองของเราให้กว้างขึ้น ได้รับความรู้ใหม่ๆ เป็นการฝึกความอดทน ที่จะไม่โต้แย้งด้วยอารมณ์ และเป็นการร่วมมือกันหาข้อสรุปหรือทางออกที่ดีให้กับปัญหาหรือเรื่องราวต่างๆค่ะ การเคารพกฎระเบียบข้อบังคับ เป็นกฎเกณฑ์ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้คนทำสิ่งหนึ่งที่เป็นอันตรายต่อชีวิต การงานและทรัพย์สิน เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยค่ะ บทกฎหมายที่จะยกมาปรับใช้ได้แก่มาตรา หกหกห้า วรรคแรก ท่านห้ามมิให้คิดดอกเบี้ยในดอกเบี้ยที่ค้างชำระ แต่ทว่าเมื่อดอกเบี้ยค้างชำระไม่น้อยกว่าหนึ่งปี คู่สัญญากู้ยืมจะตกลงกันให้เอาดอกเบี้ยนั้นทบเข้ากับต้นเงิน แล้วให้คิดดอกเบี้ยในจำนวนเงินนั้นที่ทบเข้ากันนั้น ก็ได้ แต่การตกลงเช่นนั้นต้องทำเป็นหนังสือ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกหกห้า วรรคแรกที่ยกมานี้ เกี่ยวข้องกับหัวข้อใน ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถทำงานกันเป็นทีม การเคารพสิทธิ และการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคม นั่นคือบัญชีเดินสะพัดในการคิดเงินดอกเบี้ยทบต้นนั้น จะคิดได้เมื่อค้างชำระไม่น้อยกว่าหนึ่งปี และต้องทำสัญญาเป็นหนังสือ เจ้าหนี้จะคิดดอกเบี้ยทบต้นเลยไม่ได้ เจ้าหนี้ต้องเคารพในกฎหมายและกฎระเบียบในการคิดดอกเบี้ยบัญชีเดินสะพัดของมาตรานี้ด้วยค่ะ จัดทำโดย นางสาววนิดา ทองเพชร รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งสองสามสี่สี่ศูนย์ศูนย์สองหก ขอบคุณค่ะ